มื้อนี้สิพามาซุปบักเขือเด้อจ้า อันนี้คือบักเขือที่ปลูกปีที่แล้วแล้วก็เก็บใส่ช่องฟรีซไว้ จะออกมาซุป ยังดีอยู่คือเก่าเด้อจ้ะ เดี๋ยวก็เอาบักเขือไปต้ม เอาบักเขือลงไปต้มด้วยจ้ะ ต้มไปจนว่าเปื่อยพุ่นล่ะ แล้วก็รอเตรียมอย่างอื่นรอ พามาเบิ่งเครื่องปรุงเด้อจ้ะว่ามีอิหยังแหน่ นี่คือบักพริกดิบ บักพริกขั่ว พริกกับพริกตะของที่ว่าเก็บใส่ช่องฟรีซไว้เด้อจ้า ขั่วใส่กระเทียม อันนี้หอมแดงฝรั่งนะจ้ะ หอมหัวใหญ่ๆนะจ้ะ สีแดง นี่บักเขือต้มแล้ว อันนี้ปลาร้า ปลาร้าตราพันท้ายนรสิงห์ มักกินปลาร้ายี่ห้อนี้ว่ามันแซ่บดีเขาต้มสุกมาแล้วจ้ะ นี่ชูรสบ่ต้องตกใจเด้อ กระปุกชูรสข่อย <laughs> ซื้อเป็นซองใหญ่มาเทใส่ไว้ผงชูรส อันนี้ข้าวคั่วจ้ะ ข้าวคั่วก็คั่วเอง นี่ผักกาดหินเก็บมาจากสวน ผักชีจีน ผักแพว อันนี้สะระแหน่ ผักยังหลงเหลือให้อย่างละนิดอย่างละน้อยได้กินอยู่จ้ะ อันนี้ไข่ต้มเอาไว้กินกับ เดี๋ยวสิมาลงมือเฮ็ดกันเลยจ้า บัดที่นี่เราจะมาลงมือซุปบักเขือกันเด้อจ้ะ ตำบักพริกก่อน บ่ต้องตำแหลกดีดอกจ้ะ แค่หยาบๆ แล้วก็เอาบักเขือลงตำ บักเขือลงตำ ปาดหลายแต่บัดที่นี่กินคนเดียว ใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้ดอก สุกแล้ว ตำไปจ้ะ จนว่าพอใจนั่นล่ะ กินว่าแหลกพอใจเนาะ จักสิว่าจั่งใด แหลกแล้วล่ะจ้ะซ้ำนี่ พอแล้ว บัดทีนี้ก็ใส่ข้าวคั่วลงไป ข้าวคั่ว มักน้อยใส่น้อย มักหลายใส่หลายจ้า แล้วแต่ ใส่ชูรส นี่จ้ะ แล้วก็ปลาร้า เฮ็ดอาหารบ่มีสูตรตายตัวดอกเนาะ ปรับเปลี่ยนได้จ้ะ แล้วแต่เฮามักเนาะ อันนี้ปลาร้า ใส่น้ำปลาร้าลงไป ตำจักหน่อย ใส่หอมแดงลงไป มักใส่หลายๆแซ่บ ซิมรสเบิ่งก่อนเด้อจ้ะว่าเป็นจั่งใด อืม แซ่บดีแซ่บดี บ่เผ็ดเกินไป แล้วก็ใส่ สะระแหน่ใบผักแพรว ผักชีจีนที่หั่นไว้แล้ว ลงไปจ้ะ ตัวนี้คือบ่ขาดแล้วนี่ แค่นี้ก็เรียบร้อย ง่ายง่ายซุปมะเขือ เรียบร้อยจ้า นี่จ้าแล้วแล้วแซ่บหลาย มาเด้อจ้ากินข้าวกับซุปมะเขือนำกัน ที่ขาดบ่ได้คือข้าวเหนียว เพราะว่าเป็นของคู่กันเนาะจ้ะ ข้าวเหนียวนึ่งร้อนๆนี่มาเด้อมาเด้อ